ดาวพระเกตุในทางโหราศาสตร์ถือเป็นดาวที่มีความทรงพลังและเป็นดาวที่มีความลึกลับอย่างมากมักถูกมองว่าเป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนาจเร้นลับและเป็นพลังงานที่เกินธรรมชาติ ดาวพระเกตุจัดว่าเป็นดาวตัวแทนของการเชื่อมโยงระหว่างโลกมนุษย์และโลกวิญญาณมีบทบาทสำคัญในเรื่องของความศรัทธาสิ่งเหนือธรรมชาติรวมถึงโชคลาภและเหตุการณ์ไม่คาดฝันเมื่อดาวพระเกตุไปสถิตอยู่ที่ภพใดเรือนใดก็มักจะกระตุ้นให้เกิดเรื่องราวเกิดความคึกคักที่ภพนั้นเรือนนั้นดาวพระเกตุไม่เพียงแต่ส่งเสริมแต่ยังอาจจะมีผลทำให้เรื่องในภพนั้นเรือนนั้นมันเป็นไปในทิศทางที่ร้ายหรือว่าหนักกว่าเดิมได้ ดังนั้นการโคจรยกย้ายของดาวพระเกตุในครั้งนี้จึงถือว่ามีความสำคัญต่อแต่ละลัคนาราศีเป็นอย่างมากดาวพระเกตุโคจรยกย้ายในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นระยะเวลาประมาณเกือบสองเดือนและดาวจะส่งผลต่อคุณอย่างไรบ้างนั้นเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวพฤษภท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภ ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤษภาคมจนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนโดยประมาณค่ะ ดาวพระเกตุนะคะได้ทำการโคจรยกย้ายออกจากราศีกันย์เข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์มาอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็นับว่าเป็นระยะเวลาเกือบ สอง เดือนเต็มนะคะที่ดาวพระเกตุได้โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนพันธุครั้งนี้ในเรือนพันธุนะคะเป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวค่ะพ่อแม่หลักทรัพย์ที่ทางบ้านรถที่ดินนะคะเป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจการงานตำแหน่งหน้าที่และคำว่าพันธุเนี่ยยังหมายถึงบรรพบุรุษยังหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนั่นเองเมื่อดาวพระเกตุดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาวที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณธาตุและความเชื่อได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนพันธุแบบนี้นะคะก็จะส่งผลทำให้เจ้าชะตาเนี่ยได้รู้สึกว่ามีความอบอุ่นเกิดขึ้นภายในครอบครัว นะคุณมีความหวงแหนบ้านหวงแหนรถนะคะมีการคิดถึงที่ดินคิดถึงทรัพย์สมบัติของตัวเองยิ่งถ้าชาวลัคนาราศีพฤษภต้องห่างไกลจากที่ทางของตัวเองต้องห่างไกลจากบ้านเกิดของตัวเองนะคะในระยะสองเดือนนี้คุณจะมีอารมณ์เหมือนกับว่าคิดถึงบ้านคิดถึงคุณพ่อคุณแม่คิดถึงเครือญาติคิดถึงสภาพแวดล้อมเดิมๆที่คุณเคยอาศัยอยู่หรือบางคนก็มีการหวงในเรื่องของที่ดินที่ทางเป็นห่วงตึกราบ้านช่องเป็นห่วงเอ่อเรือกสวนไร่นาของตัวเองเป็นห่วงในเรื่องของรถยนต์คอนโดอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้ามีเกณฑ์ต้องห่างไกลจากจากสิ่งของเหล่านั้นนะคะจากอสังหาริมทรัพย์เหล่านั้นคุณก็จะมีความห่วงแหนมีการนึกถึงนะคะการที่ดาวพระเกตุโคจรมากระตุ้นอยู่ในเรือนพันธุนะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่มีความเชื่อในเรื่องของเอ่อเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ประจำบ้านนะคะสมัยต้องบอกเลยว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะฝันดีฝันแม่นมีโอกาสที่จะได้เข้าไปสัมผัสหรือว่ามีจิตวิญญาณที่สื่อถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองบ้านเจ้าที่เจ้าทางศาลปู่ตาศาลปู่ยายเอ่ออย่างเงี้ยนะคะก็คือจะมีเกณฑ์เกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นเหมาะมากนะสำหรับชาวพฤษภท่านใดที่สามารถมีจิตที่สื่อถึงเรื่องเหล่านี้ได้เหมาะในการทำบุญบ้านเหมาะในการทำบุญอาคารเหมาะในการทำบุญบริษัทใครมีโรงงานเหมาะในการทำบุญโรงงานนะคะหรืออาจจะเป็นการไหว้แม่ย่านางรถอะไรอย่างเงี้ยที่คุณขับที่คุณใช้อยู่เป็นประจำในธุรกิจการงานหรือรถส่วนตัวของคุณก็ได้นะคะมันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ค่อนข้างเหมาะในการกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาศัยอยู่ในบ้านในเรือนของคุณในสถานที่ในรถในยวดยานพาหนะของคุณเขาจะให้โชคให้ลาภแก่ชาวลัคนาราศีพฤษภได้ ดังนั้นใครที่ชื่นชอบในการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะลองนำตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับทะเบียนบ้านทะเบียนรถเลขสำนักงานออฟฟิศเลขบริษัทเลขที่เกี่ยวข้องที่คุณมองว่าช่วงนี้มันมันแปลกๆนะเลขนี้มันเจอบ่อยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ลองนำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้เช่นกัน ชาวลัคนาราศีพฤษภจะรับรู้ถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาดวงชะตาของคุณนะคะมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่ในช่วงนี้เวลาที่คุณเดินทางไปไหนไกลๆหรือทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงคุณจะรู้สึกว่าคุณผ่านฉลุยได้ง่ายมากๆหรือว่าคุณรอดจากเหตุการณ์ต่างๆได้ดีมากๆมันเป็นจังหวะเหมือนชาวลัคนาราศีพฤษภได้รับรู้ถึงการเอ่อมีว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลคอยปกปักรักษาอยู่อาจจะมีเรื่องเหนือธรรมชาติเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณก็ได้นะคะการที่ดาวพระเกตุโคจรมากระตุ้นอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตาแบบนี้เนี่ยจะส่งผลทำให้เจ้าชะตานั่นก็คือชาวลัคนาราศีพฤษภมีความศรัทธามีความเชื่อมั่นต่อญาติพี่น้องคุณจะมองญาติพี่น้องของคุณในแง่ดีคุณจะเคารพญาติผู้ใหญ่ของคุณมองญาติผู้ใหญ่ในแง่ดีดาวพระเกตุที่โคจรมาสถิตอยู่ในภพนี้เรือนนี้ นะคะจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์กับคนในบ้านหรือว่าความเอื้อเอ่อเอื้ออาทรที่ดีต่อกันมันมีมากขึ้นมีอะไรช่วยเหลือเกื้อหนุนคนในบ้านคนในครอบครัวหรือเครือญาติเวลาที่คุณมีปัญหาก็จะได้รับการสนับสนุน support จากเครือญาติญาติพี่น้องหรือเวลาที่ญาติพี่น้องคุณมีปัญหาคุณจะทิ้งไม่ได้คุณจะนิ่งดูดายไม่ลงคุณจะต้องยื่นมือเข้ามาช่วยมันเป็นแบบนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะประการต่อมาค่ะจังหวะที่ดาวพระเกตุโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนพันธุแบบนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่คุณอยู่ติดบ้านมากขึ้นคิดถึงบ้านไปทำธุระข้างนอกได้ไม่นานก็ต้องกลับมาบ้านและไม่อยากจากบ้านไปไหนไกลหรืออารมณ์ของคุณจะเป็นแบบเอ่อไม่อยากไปทำธุระไม่อยากไปเจอคนเยอะๆอยากนอนอยู่บ้านดีกว่าดู YouTube ดูซีรีส์อยู่ที่บ้านดีกว่าอยากทำกิจกรรมภายในบ้านหรือเวลาเพื่อนชวนไปไหนคุณจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยมาบ้านเราก็ได้มาทำที่นี่ก็ได้มาคุยกันที่นี่ก็ได้คือคุณไม่ค่อยอยากออกไปไหนจะเป็นจังหวะที่อยู่ติดบ้านมากขึ้นนั่นเองนะคะคุณมีความรู้สึกว่าไปที่ไหนมันก็ไม่ได้สบายเหมือนอยู่บ้านตัวเองนะคะคุณก็เลยมองว่าเอ๊ะอยู่บ้านดีกว่าสบายใจกว่าประมาณนี้นะคะและชาวลัคนาราศีพฤษภหลายคนหลายท่านนะคะในแง่มุมของพันธุยังหมายถึงตำแหน่งหน้าที่การงานหมายถึงความมั่นคงหมายถึงการแต่งงานหมายถึงการลงหลักปักฐานหมายถึงการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวหลายๆคนที่เป็นชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการแต่งงานถ้าไม่ใช่ตัวคุณที่ได้แต่งงานอาจจะเป็นเครือญาติญาติพี่น้องที่เขามีการจัดงานแล้วคุณต้องไปร่วมงานไปช่วยงานได้ไปเจอกับงานมงคลไปเจอกับงานที่เอ่อไม่ใช่งานสีดำไม่ใช่งานสีเทาอะประมาณนั้นนะคะเป็นงานมงคลงานที่เรื่องเอ่อมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องรื่นเริงน่ายินดีไม่ว่าจะเป็นรับปริญญานะคะการขึ้นบ้านใหม่งานบวชก็ได้งานแต่งก็ได้งานฉลองเปิดร้านใหม่เปิดบริษัทใหม่ก็ได้คุณจะมีความข้องเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้นะคะแล้วมันเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยหลายอย่างมันลงตัวมากขึ้นนะจะเป็นช่วงที่คุณนึกถึงความมั่นคงในอนาคตมีการวางแผนเกี่ยวกับการทำงานมีการวางแผนเกี่ยวกับการหาเงินมีการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของบริบทการใช้ชีวิตต่างๆซึ่งชาวลัคนาราศีพฤษภ ชีวิตของคุณมันเริ่มจะลงตัวลงรอยนะก่อนหน้านี้ใครที่เคยเจอปัญหาทุลักทุเลเอาแน่เอานอนไม่ได้จังหวะที่ดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์โคจรมาเอื้อประโยชน์อยู่ในเรือนพันธุครั้งนี้เนี่ยสมัยมองว่าส่งผลดีต่อชาวพฤษภเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณทำอะไรขอให้ทำอย่างมุ่งมั่นตั้งใจเต็มที่สุดแรงสุดกำลังของตัวเองนะคะมีเกณฑ์ที่จะร่ำรวยและมั่งคั่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะมีเกณฑ์ได้หลักทรัพย์ชิ้นใหม่มาครอบครองด้วยนะบางคนมองหาการซื้อบ้านซื้อรถก็จะได้มาสมดั่งใจปรารถนาค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ชาวพฤษภท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ